นะครับเป็นไงครับหลังเกมวันนี้ครับ
ก็โอเคนะครับ เกมเรายอมรับว่าสู้เขาไม่ได้ทุกรูปแบบนะฮะ แล้วก็วันนี้ต้องทุกทีเล่นมาผมจะชื่นชมเด็ก วันนี้ต้องขอไม่ชื่นชมเด็กเนื่องจากว่าไม่เล่นตามแท็กติกที่วางไว้ ซึ่งผมตั้งเกมมาอีกอย่างเขาเล่นอีกอย่างเล่นตามใจตัวเอง ซึ่งใช้ไม่ได้ วันนี้ใช้ไม่ได้ ซึ่งธรรมดาโค้ชทั่วไปจะไม่เคยว่านักเตะ วันนี้ต้องขอติหน่อย เพราะว่าไม่เล่นตามที่แผนวางไว้
เป็นไงครับตอนนี้ตารางคะแนนกับเป้าหมายที่ตั้งไว้ตอนแรก
คือตอนแรกเป้าหมายตั้งกลางตารางคือต้องอันดับ 10 อย่างต่ำแต่ตอนนี้ดูแล้วค่อนข้างจะลำบาก เพราะ ทีนี้ทีมต่อไปเนี่ยเราเจอพวกหัวตารางต่างๆที่เขา เรียกว่า บี้เพื่อจะขึ้นบางคะแนนมันยังไม่ห่างเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่อนข้างหนักพอสมควร
ครับ มีตัวทีมชาติที่ อยู่ในทีมตอนเนี้ย กี่ตัวครับ
ตอนนี้ตัวทีมชาติที่ไป 19 ปีก็ผู้รักษาประตูไปตอนนี้ไปบรูไนนะฮะแล้วก็มีธิติพันธ์แต่รุ่นที่นักเรียนไทยปีที่แล้ว แล้วก็ เอกรงค์หนูบรรจงของปีที่แล้วที่รู้สึกเชียงรายและเชียงใหม่อ่ะ8 ปีนักเรียนไทย
อืม
แล้วก็มีอดีตคือวีรพลธนูก็คืออดีตนักเรียน 19 ปี
อืม
ที่มีอยู่นะ แต่ด้วยเรื่องการเรียนแล้วด้วยศักยภาพของบอล ยังไม่ถึง
ครับอันนี้เป็นผลผลิตจากม.รังสิตเลยไหมครับทีมชาติ
ใช่ใช่เด็กคนนี้มาจาก นักศึกษากันทั้งนั้นเป็นนักศึกษากัน
อืม ครับ
ก็ ตัวนอกจะมีอยู่3 หรือ 4 คนแค่นั้นเองตัวนอกก็เป็นศิษย์เก่าเอามาช่วยเล่นแค่นั้นเอง
ครับฝากแฟนคลับหน่อยครับ
ก็เราก็จะพยายามทำเต็มที่แฟนคลับเนื่องจากว่าเราก็พูดตั้งหลายครั้งแล้วว่าศักยภาพด้วยอะไรหลายๆอย่างเราต้องยอมรับสภาพด้วยแต่ก็พยายามจะทำให้ดีขึ้นทีนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับตัวผู้เล่นของนักเตะเหมือนกัน นะครับแล้วก็องค์ประกอบหลายๆอย่างนะครับก็พยายามทำให้ดีที่สุดครับ